สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารใต้อีกแล้วค่ะ เป็นอาหารโปรดของป้าอิ๋วเลยนะคะ นั่นก็คือแกงส้มนั่นเองค่ะ แกงส้มหรือแกงเหลืองที่ภาคกลางเขาเรียกกันนะคะ วันนี้แกงด้วยปลาแซลมอนแล้วก็ใบองุ่นค่ะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าทานได้นะคะ จริงๆชาวยุโรปเขาทานกันมานานแล้วค่ะ โดยเฉพาะชาวกรีกนะคะ เขาเอาไปห่อข้าวค่ะ แล้วก็เอามานึ่ง แล้วก็ใส่น้ำซอส รสชาติเขาจะมีความเปรี้ยวนิดๆค่ะ คล้ายๆกับใบชะมวงค่ะ หรือคล้ายๆกับใบกระเจี๊ยบนะคะ แกงแล้วเนี่ยทานแล้วได้อารมณ์ของแกงส้มใส่ใบกระเจี๊ยบเลยค่ะ ส่วนวันนี้พริกแกงเราจะทำเองนะคะ พริกแกงเนี่ยทำครั้งหนึ่งให้ปริมาณเยอะๆค่ะ แล้วก็ใส่แช่ฟรีซไว้ ครั้งนี้ป้าอิ๋วจะทำให้ได้สัก3ครั้งค่ะ แกงส้มใต้เนี่ยนิยมใช้พริกสดค่ะ พริกทั้งหมดที่มีก็จะแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็มีขมิ้นสดค่ะ รวมทั้งกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ ตอนปั่นเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ สูตรและสัดส่วนของน้ำพริกแกงส้มใต้หรือว่าน้ำพริกแกงเหลืองนะคะ จะมีไว้ท้ายคลิปค่ะ ถ้าใครทำน้อยๆถนัดจะตำด้วยครกหินก็ตามถนัดนะคะ วันนี้ทำเยอะค่ะ ก็เลยใช้เครื่องปั่นค่ะ ต้องเรียกมันว่าเครื่องบดสับอาหารนะคะ แบบนี้ ปั่นไม่ต้องเนียนมากนะคะ ให้ได้แบบนี้เขาเรียกว่าพริกแล่นใบค่ะ ขมิ้นเนี่ยเราแยกออกมาตำต่างหากนะคะ เราจะไม่ปั่นลงไปค่ะ เราตำขมิ้นในครกก่อนนะคะ ให้เนียนละเอียดค่ะ แล้วก็พริกแกงที่เราปั่นก็ใส่ลงไปคลุกค่ะ ก็คือต้องตำอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยจากหอมและกระเทียมเนี่ยออกมาค่ะ คราวนี้ป้าอิ๋วจะแบ่งเก็บ2ส่วนไว้ในถุงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปแช่ฟรีซ ส่วนอีก1ส่วนก็เติมกะปิค่ะ แล้วตำเข้าด้วยกัน ประเดี๋ยวเราจะเอาไปแกงส้มค่ะ ปลาแซลมอนอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ รสชาติอร่อย เพราะว่าเป็นปลาที่มีไขมันเยอะค่ะ และเมื่อไขมันเยอะก็มีความคาวเยอะเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะปลาสดๆ เพราะฉะนั้นเราต้องล้างอย่างดีนะคะ เทคนิคของป้าอิ๋วเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเอาเกลือมาถูค่ะ โดยเฉพาะตรงหนังนะคะ ถูเกลือแล้วก็ล้างน้ำ 2-3 ครั้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวหรือว่าเลมอนค่ะ ทั้งใช้ทั้งน้ำแล้วก็ตรงผิวค่ะ ทุกครั้งที่ทำปลาแล้วใช้ผิวเลมอนเนี่ยจะรู้สึกว่าปลาหายกลิ่นคาวมากๆค่ะ ดีมากๆเลย วันนี้ขอแล่ปลาเป็นชิ้นเล็กค่ะ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะคะ ถ้าเล็กเกินไปเขาก็จะเละค่ะเวลาแกง แล่เสร็จแล้วส่วนหนังก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ ป้าอิ๋วจะเอาไปทำเมนูทอดกรอบค่ะ ใครที่เคยกินหนังปลาทอดกรอบจะรู้ว่ามันอร่อยมากนะคะ มาเริ่มแกงกันเลยค่ะ เอาน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดค่ะ ตามด้วยน้ำพริกแกงลงไป รอจนน้ำแกงเดือดดีมากๆแล้วถึงค่อยใส่ชิ้นปลาลงไปค่ะ ปลาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ไม่มีหนังด้วยเนี่ยต้องค่อยๆทำอย่างเบามือนะคะ ที่สำคัญคือเราต้องไม่คนปลาค่ะ แต่ป้าอิ๋วต้องการที่จะคนให้น้ำแกงเข้ากับเนื้อปลาก็เลยต้องแกว่งหม้อค่ะ เครื่องปรุงจะใช้แค่ 3 อย่างหรือ 4 อย่างเองค่ะ เริ่มด้วยน้ำปลาค่ะ แกงส้มใต้จะไม่นิยมหวานนะคะ จะต้องมีรสเปรี้ยวเผ็ดค่ะ เพราะฉะนั้นเลยใส่น้ำตาลโตนดแค่ตัดรสแค่ครึ่งช้อนชาค่ะ เพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ บ้านนี้ชอบกินเปรี้ยวนะคะ เพราะฉะนั้นจะเน้นน้ำมะนาวใส่เยอะหน่อย เริ่มแรก 3 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ และเดี๋ยวมีปรุงเพิ่มค่ะ ลองชิมน้ำแกงดูนะคะ ต้องให้ได้รสเปรี้ยวเผ็ดเค็มนิดๆ หวานต้องไม่มีเลยนะคะ แกงส้มใต้หรือว่าแกงเหลือง เมื่อชิมได้ที่แล้วก็ใส่ใบองุ่นลงไปค่ะ ค่อนข้างเหี่ยวไปนิดนึง เพราะว่าเก็บเอามาไว้ในบ้านวันหนึ่งค่ะ กดๆให้ใบองุ่นจมลงไปในน้ำก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ไม่ต้องรอให้เดือดเปื่อยค่ะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เห็นไหมคะหน้าตาของใบองุ่นเนี่ย พอตอนสุกแล้วเขาจะคล้ายกับใบกระเจี๊ยบเลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยทำใบกระเจี๊ยบทานก็อาจจะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ทางใต้เขาก็นิยมแกงส้มใส่ยอดกระเจี๊ยบด้วยค่ะ เสิร์ฟกันเลยค่ะ สีสันแบบนี้ถูกต้องแกงเหลืองมากๆค่ะ น้ำพริกแกงเหลืองใต้เนี่ยต้องถึงขมิ้นจริงๆค่ะ ใครที่ไม่เคยทำน้ำพริกเองลองทำทานดูนะคะ รับรองจะไม่ซื้อน้ำพริกจากตลาดอีกเลยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ